สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกันในเรื่องของการทำเรซูเม่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีไฟล์การทำเรซูเม่มาฝากนะครับ ก็คือ ให้ทุกท่านดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะได้ ทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ ห้า ไฟล์ก็คือ ห้า สีนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาในโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็จะมี สีแดง สีเขียว สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการ แก้ไขนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ สามารถนำแก้ไขแล้วนำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับฟอนต์ที่ใช้ใน ตรงนี้นะครับก็จะมีฟอนต์ เป็นฟอนต์สุขุมวิทเซตนะครับ สุขุมวิทเซตก็สามารถที่จะไป ดาวน์โหลดพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับ ชื่อฟอนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม ไอ ที อาร์ นะครับ ใช้อยู่สองฟอนต์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับวิธีการแก้ไขรูปภาพนะครับ ให้เรามาคลิกตรงตรงรูปการ์ตูนของคนตรงนี้นะครับ แล้วจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับมาแนะนำให้ให้ให้ติ๊กนะครับ ติ๊กคำว่า Show Transform Control นะครับ อยู่ใต้คำว่า Filter ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ มันจะเห็นเป็นกรอบตรงนี้นะครับ คลิกที่รูปการ์ตูนนะครับ แล้วก็กด delete นะครับ แล้วก็ให้ให้เราคลิกอยู่ที่ตรงกรอบวงกลมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ ให้ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open นะครับ Open รูปภาพ รูปภาพของเราเข้ามานะครับ ทีนี้ก็ ทำการลากรูปภาพของเรามาเลยนะครับ แล้วก็กดชิปนะครับ กดปุ่มชิปแล้วก็ย่อลง ให้ภาพสมดุลนะครับ ก็จัดจัดจัดขนาดประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เลื่อนมาตรงตรงเมนู layer ด้านขวานะครับ เมนู layer ด้านด้านขวานะครับ ให้เราคลิกที่ layer รูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ ปุ่ม Alt นะครับ ข้างๆ Space Bar นะครับ กดค้างไว้นะครับ จากนั้นก็เอาเมาส์มาชี้ตรง ตรงระหว่าง layer รูปภาพกับ layer กรอบวงกลมเนี่ยครับ มันจะเป็นลูกศรสีดำๆชี้ลงนะครับ จากนั้นให้เรา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการสั่งให้ รูปภาพของเราไปอยู่ในกรอบนะครับ ทีนี้ เราก็ปรับรูปภาพนะครับ ให้มันเต็มกรอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงข้อความข้อความตรงนี้นะครับ กดตัว T หนึ่งครั้ง แล้วก็เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าถ้าใครมีฟอนต์อยู่แล้วนะครับ ก็แก้ไขได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีฟอนต์นะครับ โปรแกรมก็จะถามหาฟอนต์นะครับ เราก็ไปโหลดฟอนต์มาลง หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้นะครับ เบอร์โทร ไลน์ Facebook Gmail นะครับ ความสามารถงานอดิเรกต่างๆ ตรงนี้แก้ไขได้หมดนะครับ ทีนี้นะครับก็มาถึงถึงส่วนประวัติการศึกษานะครับ ตรงข้อความตรงนี้แก้ไขได้นะครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตรงนี้เป็นรูปภาพแก้ไขไม่ได้นะครับ แก้ไขได้เฉพาะข้อความที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ประสบการณ์ทำงานนะครับ สามารถแก้ไขข้อความได้เลยนะครับ ในในไฟล์ที่โหลดไปนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ ห้า สีนะครับ เป็นแบบแบบฟอร์มเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะแยกสีนะครับ ใครชอบสีไหนก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้การจะนำไปใช้นะครับ คือตัวนี้ก็เป็นไฟล์ ไฟล์ไฟล์ตัวนี้เป็นสีเป็นสีอ่า ซี เอ็ม วาย เค นะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะอ่าเอาไปพิมพ์ไปปริ้นนะเครื่องพิมพ์ C ซี เอ็ม วาย เค หรือว่าจะเป็น อาร์ จี บี ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาไปใช้ในเว็บนะครับ เอาไปอัปโหลดนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วก็เซฟได้เลยนะครับ วิธีการเซฟนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Save As นะครับ ไฟล์ Save As นะครับ Save As จากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกนะครับ เลือกตรงนี้ Save As Type นะครับ ให้เราเลือกเป็น JPEG นะครับ หรือ เจ พี จี ตรงนี้นะครับ เรากดคำว่า Save นะครับ ตรงนี้นะครับให้ขนาดใหญ่ชัดที่สุดแล้วก็เป็น Maximum นะครับ หรือว่าจะเอา High หรือเอา Medium ก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ไฟล์ ถ้าเราเลือก Maximum ไฟล์ก็จะใหญ่นะครับ แต่ว่าเป็นไฟล์ที่คมชัดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็รอโปรแกรมเซฟสักครู่หนึ่งนะครับว่าก็จะได้แล้วมาตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้มันเป็น อาร์ จี บี นะครับ จะเอาไปปริ้นนะครับปริ้นเครื่องพิมพ์ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี Color นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ กด เราจะรวม จะรวม layer เลยไหม หรือไม่รวมนะครับ ถ้าตรงนี้ก็คือรวม layer ตรงนี้คือไม่รวมนะครับ ถ้าเราจะไม่รวม layer แล้วก็เลือกไม่รวมนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนขนาดไหมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็รอโปรแกรมโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้เป็นไฟล์ที่เป็นโหมด อาร์ จี บี นำไป พิมพ์เครื่องพิมพ์ทั่วไปนะครับ ก็เซฟเหมือนเดิมนะครับ วิธีการเซฟก็เซฟเหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกไฟล์เป็น JPEG เหมือนเดิมนะครับ เลือก maximum นะครับ โอเค พอเรานำมาเปิดตรงนี้นะครับ ไฟล์ก็จะเป็น สีปกตินะครับ สามารถที่จะนำไปพิมพ์นะครับ ทีนี้วิธีการนำไปพิมพ์นะครับ ถ้าง่ายสุดเลยก็คือเรา เราทำให้เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็พิมพ์นะครับ โดยการที่ คลิกขวานะครับสำหรับใครที่มีโปรแกรมมา Adobe Acrobat อยู่แล้วนะครับ โปรแกรมอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็มาให้มาเลือก Convert to Adobe พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ใน พี ดี เอฟ เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะ สั่งปริ้นหรือว่าจะกดเซฟให้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อไปอัปโหลดในเว็บสมัครงานอย่างนี้นะครับ ก็ สามารถทำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เอาเรซูเม่มาฝากเพียงแค่นี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำไฟล์นะครับมาคลิปหน้านะครับ ก็จะมาแจก portfolio เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ